สวัสดีเจ้า วันนี้มาเยียะขนมเส้นน้ำใสกั๋นเด้อเจ้า ขนมเส้นน้ำใสของเมืองแป้เนาะ เฮาก็มาเตรียมกระเทียมเจ้า หอมขาว ก็มาเจียวกระเทียมก่อนเด้อเจ้า อันดับแรกเนาะ เจียวกระเทียม อันนี้ก็มันหมู มันหมูเจ้า มันหมู เอาน้ำมันมันเจ้า แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลย หรือหอมขาวนั่นแหละเจ้า ใส่เข้าลงไป เฮาก็ต้องเจียวไว้ก่อนนะเจ้า เจียวกระเทียม เจียวอย่างเนี้ยไว้ก่อนเนาะ พอมันเหลืองๆ ก็ตักออกเลยเจ้า เนี่ย ตักใส่ถ้วยพักไว้ก่อนเนาะ กระทะตะกี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมเจ้า เอาน้ำมันกับกระเทียมนั่นแหละเจ้า ก็ใส่ผัดต่อไปเด้อ ก็เอาหมูเอาหยังผัดไปเจ้าเนาะ เอาลงไปผัดกับน้ำมันตี้กระเทียมนั่นแหละเจ้า หอมๆ เด้อ นี่ ผัดไปหอมๆ เลยเจ้า เฮาก็มาปรุงใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็ใส่น้ำป๋าเนาะ ใส่เข้าไปก็เคี่ยว เขาฮ้องเคี่ยวไปก่อนนี่นะเจ้า เคี่ยวมันหอมๆ ก่อนเนาะ ทีนี้เฮาก็ไปตั้งน้ำเลยเจ้า ตั้งน้ำ ใส่กระดูกตี้เฮาเคี่ยวไว้นะเจ้า ตะกี้น่ะ เฮาก็ใส่ลงไปเลย นี่ ใส่ในหม้อ เฮาก็ช้อนเอาฟองออกเด้อ มันจะบ่ใสนะเจ้า ถ้าบ่เอาออกนะ เฮาต้องเอาน้ำไอ้ฟองออกเจ้า มันถึงน้ำมันจะใส น้ำมันจะบ่ได้ขุ่นดีเจ้าเนาะ เฮาก็ช้อนไปเรื่อยๆ เจ้า ทำไปเรื่อยๆ นะเจ้า นี่ เคี่ยวเนาะ เขาฮ้องว่าต้มไป ต้มจ๋นมันเปื่อย กระดูกเปื่อยเจ้า ใส่หมูบดไปตวย ปั้นเป๋นก้อนเป๋นก้อนลงไปเลยเจ้าเนี่ย หมูบดเนาะ ใส่ลงไปเลยเจ้า ใส่ลงไป ใส่ลงไปเจ้า เยียะหม้อน้อยเจ้า บ่ได้เยียะหม้อใหญ่ อันนี้ก็ปรุงแล้วเจ้า ใส่เกลือไปเนาะ ใส่น้ำป๋า ใส่น้ำป๋าแหม ใส่เกลือ ใส่น้ำป๋าเจ้า นี่ น้ำป๋า อันนี้ใส่น้ำต๋าล เหยาะน้ำต๋าลน้อย กลมกล่อม แล้วก็ใส่เคี่ยวไปเรื่อยๆ จ๋นน้ำเดือด รอจิ๊นเปื่อยก็ใส่เลยเจ้า อันนี้ตับไก่นี่ ใส่เลือดไปเจ้า แล้วก็ใส่มะเขือส้ม นี่ ของตี้ขาดบ่ได้ก็คือมะเขือส้ม กับเลือดไก่เจ้า บ่ใจ้ตับเนาะ อู้ผิดนะ เลือดไก่เจ้า ใส่เลือดไก่ เลือดไก่ใส่มะเขือส้มดู โอ้ น้ำใสๆ เด้อเจ้า นี่ ผ่อดู ขนมเส้นน้ำใสเมืองแป้เด้อ ดู น่ากิ๋นก่อเจ้า ใผก็ลองไปเยียะย่ำเด้อ นี่มีเครื่องเคียง มีถั่วงอกเจ้า มีหอมป้อม ต้นหอม มะถั่วเจ้า เนาะ เครื่องเคียงตี้ใส่ตังหน้าเจ้า นี่ แล้วก็ใส่อันนี้ ผักดองเนาะ ผักส้มเสี้ยนบ้านเฮา อันนี้ก็นี่แล้วเจ้า เรียบร้อย มาเด้อ มาเด้อ มากิ๋นตวยกั๋นเด้อเจ้าเนี่ย ขนมเส้นน้ำใสเมืองแป้เจ้า เอามากิ๋นตี้ร้านเจ้าเนี่ย ตี้บ้านเสร็จแล้วก็มากิ๋นตี้ร้านกาแฟเนาะ เรียบร้อย เรียบร้อย พร้อมกิ๋นเจ้า มีข้าวเหนียวสักปั้น จ้ำเข้าไปเลยเจ้านี่ มาดู ก่ำลังน่ากิ๋น น่ากิ๋นมากๆ เลยเจ้า ใผอยากกิ๋นก็ลองไปเยียะดูเด้อเจ้า เนาะ คอมเมนต์มาได้เด้อเจ้า ขอบคุณเจ้า